ครับขอบคุณมากครับคุณพี่ฮะที่อุดหนุนแก่งบางระจันครับผม
จะ เลยไหมล่ะ พออยู่เกินร้อยปุ๊บชีวิตไม่ค่อยสุขแล้วนะพี่นะ
ไปเที่ยวสนุกนะครับผม ขอบคุณมากนะฮะ
รีวิวไง
ครับก็ ฝากแก่งบางระจันไว้นะฮะช่วยบอกฝากผม รายได้กระจายรายได้ชุมชนครับพี่ครับขอบคุณมากครับผม
พี่อยู่ตรงนี้เลยไหมฐานนี้เลยนะ
นี่ก็แขกกำลังคุยกับนักรบเก่าอยู่นะ FC ที่แก่งบางระจันครับผม
ยิงกันเขายิงกันมา ถามจริงๆเหรอ
ช่วงนี้ก็จะลงเรือนะฮะ ครับสวัสดีครับ FC เจอกับลุงหวดที่แก่งบางระจันนะครับวันนี้พี่เขาจะลงเรือไปเที่ยวแก่งสองดูผีเสื้อนะฮะขอบคุณมากติดตามลุงหวดมาขนาดนี้ทุกกำลังใจครับผมขอบคุณนะฮะ ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับผมฝากติดตามด้วยนะฮะลุงหวด Channel ครับผม
ได้เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูนะครับ
ครับ ครับทำเกี่ยวกับทั่วไปฮะท่องเที่ยวอะไรประมาณนี้ฮะ ครับผม
ก็ประทับ
นี้พี่ก็จะไปเที่ยวแก่งสองครับผม
โตโน่กำลังดังเลยนะไม่ต้องกลัวเดี๋ยวผมจะว่ายข้ามคลองเดี๋ยวเพิ่งลงทีละคนก็ได้ลุง เนี่ย
เที่ยวสนุกครับผมฝากติดตามช่องลุงหวด Channel นะครับ
ได้ครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปแล้วกดไลค์กดแชร์นะ
ครับอยู่ที่นี่มา2 ปีแล้วฮะ
กดไลค์กดแชร์นะ
ครับขอบคุณมากครับผม
แชร์ละกี่บาท นี่เล่นครับ
<laughs> ขอบคุณครับผมครับขอบคุณครับผม ได้มาเสียดายไม่ได้ไปด้วยนะฮะ ไปแล้วครับเที่ยวแรกวันนี้ฮะแก่งสอง มาดักรอแขกนะ FC แขกมานู่นแล้วครับ FC ปลาเยอะครับผม นะแก่งบางระจันตอนนี้สำนักสงฆ์ปลาเยอะ FC ให้อาหารปลาสนุกครับผม ฝั่งนู้นอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงนะฮะ มาแล้วเที่ยวแรก FC เที่ยวแรกครับผมวันนี้มาแล้ว สวัสดีครับพี่ มาดักรอตรงนี้เลยฮะ วิ่งมาหอบเลยครับผมขอบคุณมากครับผม เราจะให้กับมือก็ได้ครับผมอ่ะลองอ่ะ โอ้เดี๋ยว เจ็บก้น นี่ครับ FC มาที่แก่งบางระจันก็แวะให้อาหารปลาที่สำนักสงฆ์นะฮะ จะกินกับมือเราเลยครับผม ยังตื่นอ่ะกินมาแล้วโอ้มากินกับมือเลยนะ FC นี่ครับ FC ภายในสำนักสงฆ์ แก่งบางระจันฮะบรรยากาศร่มรื่นครับผม เป็นกันเองฮะมีพันไม้หลายๆชนิด ให้ศึกษาก็ได้ฮะดูก็ได้ฮะ FC นี่ก็เป็นพระนอนนะฮะ มากราบมาไหว้สักการะได้ครับผม นี่ต้นสะพุงใหญ่ครับ ขอบพระคุณมากฮะจากลุงหวด Channel ครับผมขอบคุณครับขอบคุณจากใจครับไปรอที่แก่งฮะ แก่งสองเที่ยวแรกครับผม เดี๋ยว FC จะไปดักรออยู่ที่แก่งต่อนะ ครับพอแล้วฮะวันนี้อาหารปลาเยอะ ปลากำลังหิวแล้วครับผม ปลารอ FC นะฮะ โชคดีครับ